บอมรถบ้านวันนี้สวัสดีครับ มาอยู่ Toyota Vigo Champ สวยๆนะครับ ปี 2013 ตัวนี้เปิดแคปได้นะครับ มีเครื่องเสียงชุดใหญ่นี่พร้อมเล่นสงกรานต์เลยนะครับใคร อยากได้รถมีเครื่องเสียงชุดใหญ่เลย เปิดแคปได้ สีสวยๆรอบคัน สภาพนางฟ้าเครื่อง 2005 ครับ เปิดราคาเราครับ 199,000 บาทครับ เดี๋ยวพาไปชมรอบคันนะครับ ครับ Toyota Vigo Champ ปี 2013 นี่มีจมูกด้วย จัดทรงล้อแม็กสวยๆ นี่ กระจกไฟฟ้านะครับ มีเครื่องเสียงครบนะครับ เครื่องเสียงดังปกตินี่ ได้เครื่องเสียงไปก็คุ้มแล้วครับนี่ เปิดเล่นสงกรานต์นี่เปิดฟังเพลง ดอกใหญ่ๆ ครับ เข้าออกสะดวกครับ รถเดิมๆ ดูเม็ดได้นะครับไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับ พาชมข้างหลังนะครับนี่ครับพาชมสีสวยๆนะครับ สีสวยๆนี่ ล้อยางอะไรสภาพดีนะครับ นี่ไฟทงไฟท้ายอะไรสวยหมดนะครับ มีแม็กไลเนอร์ให้ เปิดได้ปกตินะครับ ล้อแม็กสวยๆครับ คัดทรงคัดสีสวยครับคันนี้ รอครับไปใช้ครับ ใช้ทนใช้ยาวๆครับโตโยต้าเครื่อง 2005 เป็นเทอร์โบ พาไปฟังเสียงสตาร์ทนะครับ เนี่ยพาฟังเสียงสตาร์ทนะครับกุญแจเป็นแบบนี้นะครับ นี่ทีเดียวติดครับ ไมล์202,000นะครับนี่ แอร์เย็น รอบเดิมนิ่งๆนะครับรอบเดิมนิ่งๆ ไม่มีไฟเครื่องโชว์นะครับปกติรถปกติเครื่องดีเหยียบเกียร์ดี ไปดูหน้าห้องเครื่องนะครับ นี่ครับสภาพเครื่องยนต์นะครับ นี่รถเพิ่งเข้ามานะครับยังไม่ได้ล้าง สวยๆครับมีจมูกด้วย เครื่องนิ่งๆไม่สั่นนะครับเครื่องเดินเงียบ เสียงเครื่องประมาณนี้นะ เดี๋ยวเหยียบเบิ้ลให้ดู ฟังดูรอบนะครับฟังดูรอบ โอ้เหยียบดีครับคันเร่งดี เนี่ยไปใช้ได้เลยครับลำโพงเดี๋ยวเปิดทดลองลำโพงให้ดูนะครับเนี่ยเปิดเพลงมีจอนะครับมีจอเล่นเพลงได้
กาลเวลาทำให้เราต้องจากกัน ความผูกพัน
กระจกไฟฟ้านะครับนี่กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ปกตินะครับ นี่สองฝั่งเลยนะครับกระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ปกติครับ เซ็นทรัลล็อกอะไรใช้ได้ปกตินะครับนี่ล็อกนี่ ปุ่มพับกระจกก็มีนะครับนี่ปรับได้เป็นไฟฟ้าแล้วนะครับนี่ พับกระจกได้นะสองข้างเลยพับกระจกได้ เช็คได้ปกตินะครับ ประมาณนี้นะครับ
Reclining with the 84s po. It up on the block like a street light. With the 84s po. Reclining with the it up on the block like a street.
Did you dash live up, Bruce? What you Stop talking, just get out my sight.
Showing toss of nine, and those nine, showing toss of nine, and those.